สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อ วันนี้ครับผมพาทุกท่านออกมาปักเบ็ดครับมื้อนี้เนาะ มาลองเบิ่ง หมายด้านหลังนี่ครับ หมายนี่ผมเคยมาครั้งหนึงแล้ว มาใส่เหยื่อหวกนะครับเนาะ กับบ่ประสบผลสำเร็จปานใด <laughs> แต่ว่าป่าหลายอยู่เด้ครับด้านหลังนี่ มารอบว่างหันนี่ผือนี่ยังงามอยู่ อ่ามารอบนี้ผือเริ่มแดงแล้วเนาะแล้วเพิ่นก็ปั้น ขอบหน้าไปแล้วครับผม มาครั้งนี้ผมก็เลยว่าจะเอา เบ็ดขั้นซื้อครับมามื้อนี้เนาะ อ่ามาเบ็ดเบอร์สิบห้าครับผม เฮ็ดมาใหม่ๆเลยครับบ่คันได้ลงน้ำจักเทีย <laughs> แล้วก็ได้เหยื่อเป็นเหยื่อหอยนะครับเด้อ อ่าเหยื่อหอยเนาะลองเปลี่ยนเหยื่อเบิ่งครับใส่แต่เหยื่อหวกหลายปลากะ บ่ใครกินแล้วก็เลยเอาลองเบิ่งหอยครับผม อ่าอีพี่นาอาจจะได้เป็น เหยื่อใหม่ครับผมอาจจะเป็นเหยื่อใส่เดือนเนาะ ลองเบิ่งหาใส่เดือนเบิ่งแต่ว่าอีพี่นี่เอา เหยื่อหอยก่อนครับผมหอยหมักเนาะ เดี๋ยวมาลองเบิ่งน้ำกันครับผมวันนี้ผมก็ถือเบ็ดมาแค่ห้าสิบหลังนะครับเด้อ นี่แหละไม้ด้านหลังนี่แหละที่ใส่ลงไปนี่แหละครับ อ่าบ่หมานจังใดก็ถือว่ามาเล่นทงเล่นน้ำน้ำกันนะครับผม มื้อนี้ออกมากอะค่ำจักหน่อยครับหกโมงกว่าแล้วหกโมงครึ่งแล้วล่ะ อืม จังไปเบิ่งน้ำกันครับผมสิหมานหรือบ่หมานเนาะครั้งแรกนะครับเด้อของปีนี้ที่ใส่เหยื่อหอยครับผมไป ไปลองเบิ่งครับผม ลักษณะไม้ก็ แบบนี้แหละครับผม เป็นป่าผือครับเพิ่นเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าบ่ได้ หน้าเพิ่นลม ภาษาอีสานบ้านผมคือหน้าเหี้ยนะครับเนาะ เหยื่อหอยหมักครับมื้อนี้ <laughs> มาลองเบิ่งครับผมสิเป็นจังได ผมบ่ทันได้เคยใส่เทื่อเด้อครับเด้อปีนี้เด้อ ลองเบิ่งเลย กับหมากเบ็ดไผ่โอเนียเบอร์สิบห้าครับผม ใครว่าสิได้การบ่ โอ้โห โอ้ จมขาเลยตัวนี้ โอ้ อึ๊บ นี่ผมก็จะมาใส่นี่แล้วครับผม ใส่จมไปเลยครับ โอ้ ยากยากตัวนี้ไหม อึ๊บ โอ้ลมลมลม ผมมีเวลาได้เฮ็ดเบ็ดป้อมแล้วครับ <laughs> ฮะ มีเวลาได้เฮ็ดเบ็ดป้อมก็เอา เบ็ดขั้นไปก่อน ไปใส่ว่างจูดินเลยครับผม น้ำก็บ่หลายเลยครับผมน้ำน้อยๆเนาะ ใส่จูดินไปเลย ช่องนี้จักหลังนึง เรียบร้อยครับผม ไป เดี๋ยวมาเจอกันตอนยามครับมื้อเช้าเนาะ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม เช้านี้พาทุกท่านออกมา ยามเบ็ดครับผม ใส่ไว้เมื่อวานนี่เนาะเหยื่อหอยครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาน้ำกันครับผม สิพอมีแต้มบ่ พอได้ปลาไปอยู่ไปกินบ่ครับเนี่ยมื้อเช้าเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ นี่ครับผม ตีสี่แล้วครับเด้อนี่ ออกมาแต่เช้าเล็กน้อยครับผมมื้อนี้เนาะเช้ามืดเลยไป เป็นการบ่เสียเวลาครับผมไปลุ้นเบ็ดหลังแรกน้ำกันเลยเนาะ ไปลุ้นกันครับ จังไดเนาะเจ้าที่เจ้าทาง หลานมาหาอยู่หากินเด้อ หลานมาใส่เบ็ดลูกให้หลานมันมันเด้อ เหยื่อหอยครับ ลองเบิ่งมาลองเบิ่ง จังไดเนาะเหยื่อหอย โอ้ลม หลังแรกคือบ่มีอาการหยังนะ โอ้ ลมลม นิ่งเลย เหยื่อกับบ่หล่อนครับผมบัดนี้ อืมเป็นสันเนาะ ก็บ่หล่อนเลย หืม ปลา อืมมันปลาอยู่เบ็ดบ่แม่น นี่เบ็ดเฮาอยู่พี่ครับ พี่สอง บ่มีหยัง อ๋อบาดนี้ อืม มีหยังเลย ปลามันไก่เบ็ดเลย หยังเลย นี่กริบ นิ่งอยู่ครับผม จำเบ็ดมาหลายหลังแล้วเนาะ ซื้อให้บ่เนาะ มันให้บ่เนาะหลังเด็กอะ บ่หล่อนจักหลังเลยครับผมเหยื่อยังยังคือเก่าอยู่ เอา ผมสิไล่เก็บเบ็ดไปก่อนกันแล้วกันนะครับผม หลังใดมีอาการผมสิถ่ายให้เบิ่งครับ โอ้ยยังบ่หมานเลยครับผม มาลองเบิ่งก็ลองดีๆครับเหยื่อหอยนี่เนาะ มีปลาไก่เบ็ดจักหลังเลยครับมีอยู่เป็นปลาไหลเนาะ เห็นห้อยถืออยู่สามสี่หลังอยู่ปลาไหลก็ได้ แต่ว่าก็บ่อยู่ นี่สิ มีหยังครับ ผมเก็บเบ็ดมาจนสิแล้วแล้วครับนี่ใกล้สิเบิดแล้วเนาะ ถือว่ามาเอาบรรยากาศนำกันเด้อครับเด้อ ถ้าบ่หมานจังไดก็ได้เนาะมื้อนี้เนาะ บ่ว่ากันเนาะครับผม การหาอยู่หากินเนาะ มามาลองเหยื่อครับมาลองเหยื่อ ผมบ่เคยใส่ยักเทียหรอกครับเหยื่อหอยก็ได้ ลองเบิ่งก็บ่ได้ นิ่งอยู่ หมานบ่หมาน ว่ามันสิหมานกับบ่แม่นครับเหยื่อหอยเนาะ <laughs> บ่มี หลังใดก็สายบ่ตึงจักหลัง ปลาน่ะมีอยู่ครับอยู่หมายเนาะ น้ำฝนขึ้นมาใหม่ๆได้ยินเสียงอยู่ครับบางตอนเสียบเบ็ดก็ได้ ปลาก็ไล่ บ่อนดีอยู่ หรือว่าเป็นน้ำหมาย หมายแบบนี้บ่เหมาะกับเหยื่อเหยื่อหอยบ่เป็นบ่ครับ บ่แน่ใจเนาะ เหยื่อหอยกับไม้กับเหมาะกับไม้ที่เป็น ปลาหกหกปลาผือ ใส่เบ็ดป้อมไปจั่งซั่นบ่ครับ สิแม่นติเนาะ ยามเบ็ดเสร็จแล้วครับผมนี่หลังสุดท้ายแล้วนี่ ประมาณเลยเสาร์นี่ อืมหลังสุดท้ายครับ ไม่ได้ปลาจักตัว เดี๋ยวก็ยังยังคือเก่าอยู่ครับ อ่ะบ่เป็นหยังเนาะครับผม คือว่ามาเล่นทงเล่นน้ำกันครับการหาอยู่หากิน ก็เป็นแบบนี้แหละครับผม มือหมานมือบ่หมานเป็นเรื่องธรรมชาติครับผม เราก็แค่มาใหม่ครับผมหาเหยื่อใหม่มาลองเนาะ ผมสิกลับมาอยู่ครับนี่ไม้นี่ล่ะ ผมว่ามีป่าอยู่ครับผม เดี๋ยวผมลองไปหาเหยื่อใส่เดือนเบิ่งก่อน เดี๋ยวกลับมาเจอกันไหมครับผม อี พี ต่อไปเนาะ กลับมาแก้มือไหม อี พี นี้กะ ยังไงก็ขอฝากทุกท่านจักหน่อยนะครับผม ฝากทุกท่านช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเด้อหาคลิปมาลง ทุกท่านได้ชมต่อไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวกลับมาพบพ้อกันไหมครับผมคลิปต่อไปเนาะ ไปครับผมเก็บของกลับบ้านก่อนครับ สวัสดีครับ